สวัสดีครับอยู่ผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne นะครับ วันนี้จะมา Review DVD Concert 2ทศวรรษสลาคุณวุฒินะครับ เป็นเวอร์ชันแรกคือ 2000 ของปี 2003 ส่วนเวอร์ชัน2 จะเป็นของปี 2016 ที่ remaster ใหม่นะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของปี 2025 นะครับ หรือปี 2568 ครับ ก็เริ่มจากหน้าปกก่อนนะครับ หน้าปกจะมีรูปภาพคอนเสิร์ตช่วงท้ายเพลงแทนคำขอบคุณในช่วงท้ายคอนเสิร์ตครับ และมีรูปตัว G บันทึกการแสดงสดครั้งประวัติศาสตร์ของทศวรรษสลาคุณวุฒินะครับ และมีสติกเกอร์ DVD 9 คุณภาพ สูงสุดในระบบ DVD มุมขวามีคำว่า DVD คอนเสิร์ตเป็นรูปสปอตไลท์นะครับ พื้นหลังสีเหลืองทองนะครับ เล่นไปวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2546 ณ Impact Arena เมืองทองธานี ศิลปินจะมีสลาคุณวุฒิ ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ศิริพรอำไพพงษ์ เสือธนพล อิทธิฤทธิ์ ก๊อตจักรพันธ์ คอบุรีธีรโชติ อีฟวงไฟ ไมค์ภิรมย์พร พลพล ต่ายอรทัย อัมอมรินทร์ ออสโอภาส บางแก้ว พีเสดิร์ด ไทยธนวุฒิ แชมป์แชมป์ลำ โบสุนิตา เอกพลมนตการ กบแท็กซี่ สาวสมภาวรนุชพุทธชาติ จอมขวัญกาลยา และสอนสินชัยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Home Concert Home Use Only อนุญาตให้ใช้เพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้น สปอนเซอร์โดยลูกทุ่ง AF Happy จาก dtac Power Color or Dolby Digital 5.1 DVD 9 เจนแกมมี่แกมมี่โกอีกแบบหนึ่ง MGA 350 บาท สติกเกอร์ร้านเจบิ๊ก250 บาทนะครับ สันปกจะเขียนว่าคริสตศักราชปี 2003 สีเขียว และแถบสีเทา DVD คอนเสิร์ตบันทึกการแสดงสดครั้งประวัติศาสตร์ 2 ทศวรรษสลาคุณวุฒินะครับ สีขาวไม่มีอะไรครับ เลขรหัสแผ่นกับ DVD วิดีโอ ข้างหลังก็มีรูปภาพศิลปินในคอนเสิร์ต 2 ทศวรรษสลาคุณวุฒิทั้งหมดนะครับ มีรายชื่อเพลงทั้งหมด 29 เพลงนะครับ แต่ไม่มี bonus material นะครับ มีลายเซ็นผู้บริหารของแกรมมี่นะครับ มีเลขรหัสแผ่นเหมือนเดิม มีบาร์โค้ด copyright stamp notice นะครับ ผลิต 29 สิงหาคม 2546 วันจำหน่าย 16 กันยายน 2546 วิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวน 29 เพลง DVD คอนเสิร์ตสงวนลิขสิทธิ์กันยายน 2546 ความยาว 130 นาที Dolby Digital 5.1 or Dolby Digital 5.1 or DVD Video เจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายโดย GM Grammy ที่อยู่บริษัท และผู้ผลิต MGA แล้วก็มีเว็บไซต์ GM Grammy และเว็บไซต์ eotoday.com ใบอนุญาตจะเขียนว่าบันทึกการแสดงสดครั้งประวัติศาสตร์ 2 ทศวรรษสลาคุณวุฒิ บริษัทจีนแกรมมี่จำกัดมหาชนอนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินกท.1819/46ผู้รองสำเนานะครับ ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แกะเรียบร้อยมาดูข้างในครับ รูปตัวแผ่นจะเป็นเหมือนกระปกด้านหน้านะครับ มีบันทึกการแสดงสดครั้งประวัติศาสตร์ของทศวรรษสลาคุณวุฒินะครับ มีโลโก้ DVD วิดีโอคำเตือน มีคำเตือนบอกด้วย GM Grammy Copyright Stamp Compact Digital Video NGA เลขรหัสแผ่นกับใบอนุญาต และมีโลโก้ของคอนเสิร์ต All Use Only นะครับ ข้างในเป็นเครดิตผู้มีส่วนร่วมในการทำคอนเสิร์ตนี้ว่ามีใครบ้างนะครับ ศิลปินโดยใครนะครับ มีสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ และมีขอบคุณเล็กน้อยครับ อันนี้ช่วงภาพคอนเสิร์ตเหมือนปกหน้าๆเหมือนกันครับ มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์และมีบทกำหนดโทษตามกฎหมายพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับ ดูสภาพแผ่นก่อนนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยครับ ใหม่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครก็จบกันไปแล้วการ Review DVD คอนเสิร์ตหายากอีกคอนเสิร์ตหนึ่งก็คือ2ทศวรรษสลาคุณวุฒินะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกของปี 2568 หรือ 2025 นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ